เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้วันพุธ ที่สิบสองเมษายนสองห้าหกกะสิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันจันทร์กะเลขวิ่งบนกะหลุดเนาะพี่น้องจับคู่กะหลุด ส่วนล่างให้วิ่งเก้ากะหลุด เลขบนออก แปดสี่เลขล่างออกหนึ่งหนึ่ง แต่แปดสี่นี่ปู่ให้ล่าง ไปขึ้นบน เลขบนออกแปดเอ้ยเลขบนออกสี่แปดพี่น้องเลขบนออกสี่แปด ปู่ให้ล่าง สี่แปดไปขึ้นบน ส่วนตัวเน้นกับบ่เข้า มาเข้าตัวร่อง ให้ล่างขึ้นบน ตัวเน้นกับสี่เก้าเลขออกสี่แปด เอาเข้ามาตามกันต่อวันพุธที่สองเมษายนสองห้าหกพี่น้อง วันพุธที่สิบสองปู่ศูนย์เจ็ด จับคู่ให้ล่างขึ้นบน วันที่สิบสอง เมษาวันที่สิบสองเมษายนสองห้าหก ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด บน บนวิ่ง หก บนวิ่งลูดหก กับคู่บน มีคู่ใดมาเบิ่งกันพี่น้องคู่ใดตัวใด หกแปด ห้าแปด เจ็ดแปด หกเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า หกศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ อันนี้บนพี่น้องบน บนวิ่งรูดหกเน้นก็เน้นติดหก หกแปดหกเก้าหกศูนย์ สามคู่สามหาง บ่มักตัวเน้นกับตัวร่องกะ พิจารณาได้พี่น้อง ล่าง ล่างวิ่งรูด สี่ล่างวิ่งรูดสี่ จับคู่ล่าง จับคู่ล่างพี่น้อง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามเจ็ด ล่างวิ่งลูดสี่ เน้นก็เน้นติดสี่พี่น้อง หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่อันนี้คือตัวเน้น พิจารณาเป็นพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมตามนี้ครับผม ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ดวันพุธที่สิบสองเมษายนสองห้าหกหก บนปู่ก็ให้วิ่งหกบนวิ่งหก จับคู่บน หกแปดหกเก้าหกศูนย์ อันนี้คือตัวเน้นนะพี่น้องตัวเน้น ตัวเน้นนี่ก็คือ หกแปดหกเก้าหกศูนย์วิ่งลูด หกเน้นที่ติดหก ส่วนตัวกันตัวร่องก็ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ล่างวิ่งสี่ล่างวิ่งลูดสี่ ก็มีสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเอ้ย อ่านไหมเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยอ่านผิดอ่านถูก หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สองสี่สองห้าสองเจ็ดสามสี่สามห้าสามเจ็ด ส่วนตัวเน้นกับหนึ่งสี่ สองสี่สามสี่นะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเอาตามนี้ครับผมแคปหน้าจอไว้ ลาวพัฒนาวันพุธ ที่สิบสองเมษายนสองห้าหกหกของปู่ศูนย์เจ็ดเมื่อแรกในสองทุ่มครึ่งขอให้มันมัน เฮงๆรวยๆสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม